โอ้ จังแม่นหวานคักเนาะสูเนาะ มื้อนี้คืออารมณ์ดีแท้วะ
เฮ็ดหยังยายวัน
โอ้ สิพากันไปไสนี่
พาผัวมันยางละเล่นกินลมชมวิวเด็กยาย
ใครอยู่ผัวมึงนั่น ที่ผัวกูนั่นติ บ่เคยสนใจกูจังซี่จักเทื่อกินแต่เหล้าเมาแต่ยา ตกแลงมาก็กินแต่เหล้า คันบ่กินเหล้าเขาก็บ่กิน ว่ากูเบื่ออยู่นี่แหละอยู่นี่
ยาย ผัวข่อยบ่แม่นจิกสั้นเด้อ
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้จั่งซี้หือ
ถามแล้วโลด ว่าเราเลือกไผ เลือกข่อยแน่นอนก็อ้าย อ้าย ระหว่างเล่ากับเมียนี่เจ้าสิเลือกไผ
เออ กูเลือกหยังล่ะ
ก็เรียกเมียแหละเนาะ
นั่นเห็นว่ายายเขาเลือกข่อย
ดีตัวล่ะ เป็นจั่งใด ถามแน่คือเลือกเมีย
ห่วย บ่เรียกจังไดเงินอยู่น้ำมันเบิดแหม่
ดีคักฮะ เงินอยู่นำมัน
เออ
โว้ย
สิบบาทสามบาทไม่ค่อยถือ บ่เลือกมันได้บ่เงินอยู่น้ำมันเนาะ
เว้ย มันก็ซัวเฮาปานกันนั่นแหละสนะกับผัวกูน่ะ
จะสั้นไปก่อนนะจ๊ะ เป็นคือบ่เลือกเนี่ย
เว้ยข้อยก็บอกความจริงเนาะ
มันก็ซัวเฮาปานกันนั่นแหละสนะกับผัวกูนั่น